สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันที่สิบเจ็ดนะครับวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้หวยรัฐบาลออกนะครับขอให้ทุกท่าน รวยทุกท่านนะครับขอให้รวยทุกท่าน ขอให้ ดังใจหวังนะครับขอซื้ออะไรขอให้ถูกทุกท่านนะครับสาธุครับโอเคครับมาฟังการวิเคราะห์มาเลเซียนะครับมาเลเซียก็ยังเดินอยู่นะครับผมเก้าบนเมื่อวานบอกร้อยเก้า เก้าบนก็ยังเก้าบนก็ยังมานะครับ โอเคครับถ้าใครติดตามผมจะรู้นะครับ ถ้าสิบแต้มไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ มาเลเซียเมื่อวานปิดหก หนึ่ง เก้า สอง สามนะครับสิบแต้มพี่น้องนะครับโอกาสที่วันนี้มาเลเซีย จะปิดศูนย์ก็เป็นไปได้นะครับ โอเคนะครับฟังการวิเคราะห์มาเลเซีย วันนี้ครับ และอีกอย่างมาเลเซียผมรันมาแล้ว ตั้งแต่วันที่เก้านะครับหน่วยบนบวกหนึ่งไหลปิดทุกวันนะครับทุกรอบนะครับไหลปิดรอบต่อไปทุกรอบซึ่งเมื่อวานมาเลออกหก หนึ่ง เก้า สอง สาม หน่วยบนก็คือเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ซึ่งตรงกับสูตรผมพอดีนะครับ แล้วก็ผมไปดู ผมไปดูสูตรระยะยาวมาเหมือนกันหกรอบเจ็ดรอบแล้ว หน่วยล่าง หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างบวกสี่ครับหน่วยล่างบวกสี่ ซึ่งมาไหลปิดหก เจ็ดรอบแล้ววันนี้ขอจับถ้าจับแล้วอย่าเพิ่งให้มันรู้เนาะต้องเบาๆก่อนครับ หน่วยล่าง หน่วยล่างสอง สาม สามนะครับบวกสี่เอบวกสี่เท่ากับเจ็ดโอเคครับวันนี้มาเลเซียเด่นครับศูนย์ เจ็ดครับ ชอบศูนย์ครับ เจาะครับ สี่ศูนย์ครับ ห้าศูนย์ครับ หกศูนย์ครับ เจ็ดศูนย์ครับ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ครับ หลักร้อยใส่เจ็ดนะครับหลักร้อยใส่เจ็ด อีกสูตรนึงได้หนึ่งหกไงหนึ่งหกมาตัวแต่ผมไม่สนใจแล้วเพราะผมคิดว่าตามสถิติ มาเลเซียถ้ามันปิดถ้าสิบแต้มโอกาสที่จะปิดสิบแต้มก็เป็นไปได้นะครับแต่ทางนี้ทั้งนั้นลองดูพิจารณาดูเป็นแนวทางเนาะเล่นอย่างพอดีพอดีครับเล่นอย่างระมัดระวังพิจารณาก่อนเล่นนะครับเล่นอะไรที่ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองครับเล่นเล่นตามกำลังของตัวเองเนาะ อย่าไปอัดอย่าไปทบและเพราะหนึ่งคุณต้องเข้าใจนะครับว่า มันเป็นการเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าไม่เข้าหรือยังไงอย่ามากด dislike ผมนะครับเมื่อวานเห็นพี่แทนบ่นและพวกกด dislike ผมว่าจริงๆผมน่าจะเป็นพวกโรคจิตนะครับผมว่าไอ้พวกเห็นคนวางเลข เข้าไม่ได้หรือเป็นพวกอิจฉา อย่างว่ามนุษย์เราห้ามไม่ได้ครับแต่ผมว่ามันน่าเกลียดบางครั้งน่าจะมีปุ่มแสดงนะว่าใครกด dislike นะ dislike ก็คือกดไม่ถูกใจแล้วกดไอ้ที่นิ้วโป้งลงคือ dislike unlike นะครับก็คือไม่ชอบ บางทีน่าจะมี เห็นรูปนะเห็นรูปคนกดนะจะได้รู้ว่าคนพวกนี้หน้าตาเป็นยังไงจิตใจถึงได้ <laughs> คิดไม่ดีเหลือเกินโอเคครับแต่ผมบางครั้งถ้าวันไหนอารมณ์ขึ้นน่ะผมถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดีผมมองแล้วผมขึ้นเลยแต่ถ้าวันไหนผมอารมณ์ดีๆเฉยๆผมว่ามองดูแล้วผมว่าไอ้พวกนี้มันโรคจิตไอ้พวกขี้ฉา <laughs> โอเคนะครับขอให้รวยมาเลเซียมาเลเซียออกผล เกือบ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับโอเคนะครับขอให้รวยนะครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ